สวัสดีครับ พบกับผมแล้วครับ ช่างนะมิเลเนียมนะซิลูบ้าแล้วก็ช่างวิเชียนซิลูบ้าวันนี้เราจะมีจักรมานำเสนอนะครับ เป็นจักรลาชายแบนออโต้ครับตัวนี้ครับนี่ครับ ดูหน้าตาครับ ตัวนี้จะทำงานเป็นระบบออโต้ทุกอย่างครับพับเองเจียนเองตัดเอง ใช้งานง่ายครับสะดวก เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับกดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเสร็จปุ๊บสายพานจะเลื่อนครับเราก็วางชิ้นงานลงไปเลย ใส่ชิ้นงานลงไป โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ครับ ลักษณะการเจียนออกมาผ้าจะเรียบสวย หัวท้ายสวยครับ ดูครับเรียบสวย เข้ากันหมดครับ เจียนฝีเข็มออกมาก็สวย ทั้งบนทั้งล่างไม่มีย่นไม่มีเบี้ยวไม่มีคดไม่มีงอ ใช้งานง่ายครับสะดวก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับช่างนะกับช่างเชียนมิเลเนียมครับซิลูบ้า ขายจากยี่ห้อซิลูบ้าโดยตรงครับผม